ต้องตัดตัดยอดตอนต้นอ่อนๆ
คือตัดยอดอ่อน
เพราะ อ่าพอได้พอหนอก็ได้ขนาดที่เราจะเอาไว้เราก็ตัดตอนอ่อนๆเลย
แล้วอ่าไอ้ลุงกลมเสริมหน่อยน่าจะหน่อใหญ่ด้วย
อ่าหนอใหญ่ด้วย
ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่กับสวนลุงสำราญที่ เขาเขาสมิงจังหวัดตราดนะครับอันนี้ลุงสำราญนะ วันนี้ลุงกลมมาแต่เช้าเลยมาดูมาดูสวนไผ่ลุงสำราญเพราะได้ข่าวแล้วก็อยากจะรู้เห็นว่าเรื่องราวคือเขาจะเริ่มทำไผ่รอบใหม่ของปีรอบใหม่หมายความว่าจะทำแม่พันธุ์กิ่งพันธุ์น่ะ รอบใหม่เราก็เลยตามมาดูหน่อยว่าเขาทำอย่างไร นะครับอ้าวลุงสำราญช่วยอธิบายหน่อยการทำแม่พันธุ์อยากจะให้ดูหน่อยการทำกิ่งพันธุ์เนี่ย เราจะทำยังไงอันนี้ สัมภาษณ์แล้วกันอากอเหล่านี้นี่ปลูกมากี่ปี ที่จะทำแม่พันธุ์เนี่ย
กันยานี่ก็ได้สี่ปีแล้ว
ถ้ากันยานี่สี่ปีแต่ว่าเราเริ่มทำกิ่งพันธุ์เนี่ยพี่เริ่มทำรอบแรกอะตอนอายุมันเท่าไหร่
ปีที่ปีที่สอง
อ๋อปีที่หนึ่งนี่ยังไม่ดีใช่ไหม
ยังไม่ได้ทำปีที่หนึ่งต้นมันยังเล็กอยู่
อ๋อ ต่อที่นี่ต้นเล็กทำปีที่สองพูดง่ายถึงจะเริ่มทำกิ่งพันธุ์
ใช่
อ่าแต่ว่านี้ถ้ากันยานี่ครบสี่ปีเลย
ครบ
เวลาเราทำกิ่งพันธุ์เริ่มต้นใหม่เลยเนี่ยเราจะทำยังไงเริ่มต้นที่จะทำกิ่ง อายุประมาณสองปี เราจะเริ่มทำเริ่มทำฤดูกาลไหน
ก็หน่อใหม่เนี่ยหน่อเพิ่งเริ่มขึ้นเนี่ย
หน่อเริ่มขึ้นที่นี่ที่นี่เดือน ประมาณพฤษภาไหม พฤษภามิถุนาไหม
พฤษภาพฤษภามันก็เริ่มออกแล้วมันก็เริ่มมีแล้วเนี่ย
อ่าเรามาดูหน่อยโอ้หน่ออย่างนี้แต่นี่มันก็มีหน่อที่ยาวๆไปแล้วก็มีเนาะ
นี่นี่ครับนี่
อ๋อแบบนี้อ่าลองดูหน่อยว่าที่นี่จะเริ่มประมาณ พฤษภามิถุนาเอางี้นะแล้วก็เริ่มต้นพี่ทำยังไงก่อนอ่าเราจะทำกิ่งพันธุ์เนี่ย นะเราจะทำกิ่งพันธุ์ขั้นตอนแรกพอมีหน่อออกมาพี่ทำอย่างไรเอาทำให้ดูหน่อย ลุงสำราญทำอย่างไร
กระชากตัดยอด
ตัดยอดนะอ้าวไปทำให้ดูหน่อยนี่มีอุปกรณ์อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยก่อนโอ้เขาทำแบบนี้นี่ความยาวโดยประมาณอันนี้ยาวเท่าไหร่สองเมตรครึ่งสามเมตร
ประมาณ สามเมตรอะได้
นะประมาณสามเมตรนะแล้วมีไอ้ตะขอนี่อ้าว อ้าวแล้วทำอย่างไรครับอ้าวดูนะ
แล้วก็กะเอาว่าว่าว่าเราจะเอาแค่ไหน ถ้าต้นเล็กเราก็ตัดให้มันสั้นหน่อยถ้าถ้าถ้า
อ่า ถ้าสมมุติว่าแม่พันธุ์มันผอม
เออ
ผอมก็สั้นนิดนึง
สั้นหน่อยถ้าถ้าถ้ามันใหญ่ก็ยาวหน่อยนึงแต่ต้นขนาดนี้ผมเอาประมาณนี้พอ
อ้าว ชัวอ่านี่เลยขั้นตอนเขาก็คืออันนี้เอาไปกินไหมหรือทิ้งเลยกินกินมั่ง
เนี่ยอันเนี้ยอร่อย
นะ ทีนี้หลังจากที่พี่กระชากยอดแล้วเนี่ยมันจะต้องทิ้งไว้กี่วันแล้วจะทำขั้นตอนต่อไปอ่ะลองว่าหน่อย
เอา ประมาณเดือนนึงอ่ะ
มาอ่ะพี่หนึ่งเดือนหน้าตาจะเป็นแบบไหนหลังจากกระชากยอดเอามาดูหน่อย
อ่านี่มันจะเป็นแบบนี้นี่
ไหนไหนกระชากยอดแล้วทำไหนแบบไหนอ๋อแบบนี้เลยหลังจากหนึ่งเดือน
นี่ ใช่ประมาณประมาณนี้อ่ะ
ยอดมันด้วนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงกลมขอนับหน่อยถ้าสมมุติว่าละไอ้คือถ้าไซส์นี้โดยประมาณนี้มันถึงประมาณเล็กกว่าด้ามจอบนิดๆอ่ะลุงชอบเทียบอย่างเงี้ยด้ามจอบด้ามจอบนิดๆเนี่ยเขาจะไม่เอายาวมากโดยไม่ยาวมากสมมุติเรานับนี่นะนี่ก็สองเมตรนิดๆนะนะสองเมตร
ใช่ประมาณสองเมตรกว่าๆหน่อยนึง
สองเมตรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้โหได้เก้าเลยเดี๋ยวดูดิอันนี้ก็อาจจะได้ด้วยเก้าเก้าป้อง ถ้าประมาณด้ามจอบนี่คือเล็กแต่ก็เอาได้ที่นี่มันอวบเพราะว่ามันฝนดีดินดีดูดิอวบมากเลยอ่ะอาสาทยายมาก็คือหลังจากที่หนึ่งเดือนหน้าตาแบบนี้พี่ทำยังไงต่อ อ๋อเขามีอีโต้
ไอโต้
อีโต้นะทำไงอ๋อเขาเลาะอย่างนั้น
ครับแล้วออก
ไม่ต้องไม่ต้องใช้ตะไคร้ตัด
ไม่เจ้าคือว่าแบบนี้มันจะเกลี้ยง คือแล้วเราไม่ต้องไปกังวลอีตอน ไม่ต้องแต่งอีตอนหออีกทีอ่ะ
อ๋อคือมันหายไปเลย
ใช่มันหายไปเลย
ผมเคยใช้ตะไคร้ตัดมันแซมออกมาใหม่อีก
ใช่บางทีถ้าถ้ามัดตุ่มไม่แน่นมันก็แทงตุ่มหลุดขึ้นมาเลย
เออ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 อ๋อเขามีเทคนิคเว้ย อ๋อมีอีโต้แบบนั้นนะขอดูอีโต้หน่อยต้องใช้ยี่ห้อนี้ สาม บี เราก็ได้นี่นะแบบนี้ <laughs> อีโต้เขาแบบนี้เว้ยอ่าโอเคนะอีโต้แบบนี้เลาะจากนั้นทำไงต่อ
ตัด
ตัดยังไงกี่ข้อ
ตัดใต้คอเลย
อ๋อตัดใต้ข้อก่อนอ๋อเขาตัดอันนี้ตัดใต้ข้ออ่า
ใช่
ชัว ชัว ชัวอ่าตัดใต้ข้อเลย อ่า ตัดใต้ข้อ เขาเลี้ยงอย่างนั้นเสร็จปุ๊บเลาะเลาะไม่ใช่เลี้ยงเลาะออกหมดแล้วก็ตัดใต้ข้อ นะ
อันนี้มันจะไม่แตกอีกแล้วแล้วตอนนี้พอตอนเราห่อเราจะได้ไม่ต้องแต่งเฮือห่อได้เลย
อ่าตัดใต้ข้อเสร็จปุ๊บ ทิ้งไว้นานไหม
ก็ยี่สิบวัน
ประมาณยี่สิบกว่าวันหน้าตาหลังจากนี้จะเป็นยังไงมีตัวอย่างให้ดูไหม
มันมีอยู่
ไปไปขอดูขอดูขอดูอยากเห็นอยากเห็นไป
ไกลนู่น
ไกลก็อยากดูจะได้รู้เลยขั้นตอนต่อไปขั้นตอนต่อไป หน้าตาที่จะเป็นต่อไปทำอย่างนี้ใช่ไหมอ่าลองดูดิ
อ่าเนี่ยห่อได้ด้วย
โอ้โหในขั้นตอนต่อไปของพี่สำราญคือหลังจากที่เราทิ้งไว้ยี่สิบวันตัดยอดทิ้งไว้ยี่สิบวัน นะตัดยอดเสร็จแล้วยี่สิบวันปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้เนาะตัดกิ่งกลางไม่ใช่ตัดยอดโทษทีตัดกิ่งกลางแบบนี้มันจะฝ่อๆอย่างนี้แล้วมันก็จะมีอย่างนี้ออกมา
ใช่
แล้วเห็นไหมบางอันมีไอ้อย่างนี้ด้วย
อันนี้ลาอากาศ
เรียกว่ารากอากาศ
นั่นออกไหมน่ะ
เห็นไหมมีรากอากาศให้เห็นหน่อยอ่ามีรากอากาศด้วย อ่า แล้วเออเวลาเลือกอย่างขนาดไหนที่ที่ใช้ได้หรือขนาดนี้ก็เล็กสุดแล้วหรือว่าใหญ่กว่านี้เล็กกว่านี้ก็ยังเอาได้อยู่
เล็กกว่านี้ก็ส่วนมากจะไม่ค่อยเอาแต่แต่ว่าถ้าใหญ่กว่านี้ขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้
เหรอ ขนาดนี้ก็ถือว่า ใช้ได้ผมก็มองว่าใหญ่อ่าโอเคนี่มีรากอากาศนะพอมีรากอากาศแล้วทำอย่างไรต่อ
ห่อเลยหุ้มเลย
อ่าใช้วิธีหุ้มเลยนะ
อุปกรณ์
อุปกรณ์ก็มีขุย มีเชือกอ่ามีขุยมีเชือก
เชือก
อันนี้แห้งๆก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวฝนก็มา
ใช่เดี๋ยวฝนตก
ฝนมาที่นี่นะเดี๋ยวบางคนจะถามอีก เอ้าทำไมแห้งอย่างนี้บอกโอ้ที่นี่เดี๋ยวฝนเข้ามาเยอะแยะ อ่าเขาหุ้มแบบนี้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เขาใช้วิธีไม่เหมือนลุงนะลุงชอบอันนี้เขาเอาตูดตั้งอ่าอันนี้เทคนิคของเขานะแล้วแต่หรือว่าถนัดแบบนี้
ถนัดอย่างนี้มากกว่า
เออก็แล้วแต่ความถนัดของเราอ่าเขาถนัดแบบนั้นอ่าหุ้มอย่างนั้นปุ๊บโอ้รัด รัด สองสามรอบเลย เสร็จแล้วเขา อ่าเขาถนัดแบบนี้ไว้เอาปาก เอาปากคว่ำ เออของเราเอาถนัดเอาปากหงายอันนี้เขาปากคว่ำอ๋อนี่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
หนึ่งตุ้มไอ้อีกอันหนึ่งจะได้รู้ว่าเวลามันเบียดพี่พี่ทำยังไงเบียดเนี่ยเวลาเบียดแล้วพี่ตัดยังไงทำยังไง วิธีการ อ่า อ่าอุปกรณ์อันนี้อีกอันหนึ่งอันนี้คืออุปกรณ์ของเขานี่ยี่ห้ออะไรนี่ เขาใช้
อาร์ต
อาร์ตนะอ๋อใช้แบบใหญ่ไว้ ใช้แบบใหญ่อ่าดูการแต่งเนื้อแต่งตัวเขาเขามีซองอันนี้ด้วยของผมเนี่ยมันต้องห้อยห้อยห้อยเชือกเออใช้ซองนี้ดีกว่า
ทำเอง
ทำเองนะ เออนี่ ปึ๊บ อ๋อเขาคว่ำ พอถึงตรงนี้ปึ๊บเขาจับ
ความความรู้สึกที่ความเออความรู้สึกของฉันนะ
อ่า
ถ้าเวลาลากออกมันไปสองข้างมันแลไม่สวยถ้ามันอยู่ตรงนี้แม่มันมาจุดเดียวมันจะมองง่าย
อ่า อยู่ที่ที่ก้นใช่ไหม
ใช่
อ๋ออยู่ที่ก้น
ถ้า เออถ้านั้นมันแยกไปสองข้างมันก็เหมือนว่าลากไม่สวย
เสร็จแล้วครับ
อ๋อ
อ่าไปไป
นี่คือเสร็จแล้วเสร็จต่อมาทำยังไงตัดปลายใช่ไหม
ใช่ครับตัดไป
ตัดปลายตัดปลายทันทีเลยไม่ใช่ว่าปล่อยตัดปลายความยาวประมาณกี่ป้องนับนับหรือว่าคะเนยังไง
ประมาณ มันก็ประมาณเก้าสิบเซนหรือแปดสิบเซนอะไรแค่นั้นเลย
อ่าเจ็ดแปดสิบเซนก็ประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดนับป้องก็เดี๋ยวผมนับหน่อยหนึ่งสองสามสี่แต่ก็ไม่แน่อีกเพราะว่าบางทีมีสั้น
ใช่ที่คอยาวคอสั้นอีก
อ่าแต่ว่าโดยประมาณนี้แปดสิบเก้าสิบเซนอ่านี่คือเสร็จแล้วในการของการตอนทีนี้ทิ้งไว้ขนาดไหนถึงจะมีราก
แล้ว ถ้ายังมีล่าอากาศเนี่ย ประมาณสิบวันก็เห็นแล้วอ่ะ
เหรอ มีตัวอย่างไหมที่ทำไว้แล้วที่มีรากแล้ว หรือมันมีของของของ
นี่ นี่เนี่ยฉันเพิ่งห่อเนี่ยตัวเนี้ย
อ่ะไปดูดิชี้ชี้ชี้หน่อยชี้หน่อย
ตัวไหนตัวนี้เหรอ
สองอันน่ะเนี่ยครับเพิ่งห่อมานั่นหลอกหลักอากาศที่ว่าเองอ่ะ
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
อันนี้อ่ะ
เออ
เนี่ยเนี่ย
ใช่
อ๋อนี่อ่ะนี่มาดูครับประมาณอันนี้ประมาณกี่วันสิบห้าวัน
เออประมาณ
อ่าประมาณสิบห้าวัน
อ๋อนี่สิบห้าวันรากค่อนข้างแดงแล้ว
เนี่ย อันนี้ ใช่อันนี้พอมีลาอากาศแล้วมันจะเร็ว
อ๋อนี่เขาตอนแบบมีรากอากาศทีนี้คำถามพอพูดอย่างนี้ขึ้นมาเราตอนแบบไม่มีรากอากาศได้หรือไม่
ก็ได้แต่ทีนี้ว่าส่วนมากแล้วมันจะไม่ค่อยออกราก
เหรอ
มันจะช้า
มันจะช้า
แต
อ๋อ่
แต่พอ พอมันแตกแขนงใหม่ขึ้นมามันก็จะมีราก
เออคือคือต้องรอให้มีมือเหมือนเหมือนหน่อไม้เล็กๆแทงขึ้นมาแขนงใหม่แทงขึ้นมาอ่าทีนี้ที่สังเกตไปสังเกตมาว่าสวนพี่สำราญเนี่ยนะมีอ้วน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 โตโตหนึ่งอันก็มีรากกับบางอันเนี่ยมีฝอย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 แทงมาแล้วมีรากมันต่างกันยังไงช่วยช่วยลองอธิบายหน่อยสิ
ใช่ใช่แขนงใหม่ ไอ้อย่างฝอยๆเนี่ยผมว่ามันมันต้นมันเล็กอ่ะต้นมันเล็กกิ่งก็เลยเล็ก
นี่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 มีแบบฝอยๆก็มีนี่นี่นี่แบบฝอยๆ
ใช่
อธิบายหน่อยที่เราตอนอันไหนไปทีแรกอ่ะ
ตอนอันนี้
อ๋อแล้วมันก็มีฝอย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 
ใช่ตอนอันเนี้ยกิ่งมันเล็ก
อ่า
พอกิ่งมันเล็กแล้วมันบางทีมันก็ออกรากน้อยพอมันออกรากน้อย
อ่า
มันอยู่มามานานอ่ะแบบว่า
อ่า
เกือบเกือบข้ามปีอ่ะแม่แล้วมันมันแตกขึ้นมาใหม่พอฝนตกมันก็แตกขึ้นมามันก็จะเป็นแบบเนี้ย
มันแซมมา มันแซมมา อ๋อแล้วความรู้สึกพี่สำราญ ใครหรือว่าคนอื่นก็ได้ชอบแบบที่มีหนึ่งกิ่งโดโดอ้วนๆกับไอ้กิ่งฝอยๆเนี่ยใครชอบอะไรมากกว่ากันหรือมันเลือกไม่ได้หรือยังไง
ก็คนส่วนมากก็จะชอบต้นใหญ่นะ
อ่ะขอชัดๆอีกทีไปดูไปดูชัดๆอีกทีอ่ามันก็จะมีฝอยๆคือหมายความว่าในหนึ่งถุงมีสามสี่กิ่งก็มีนะมีสามสี่กิ่งแล้วมีกิ่งเดียวโดโดก็มีแม่อ่ะนี่ดูดิตอนเนี่ยตอนสมัยตอนนะตอนแบบคล้ายๆว่าไม่มีรากอากาศตอนไปงั้นแหละ
ชอบ
แล้วทิ้งไว้นานเลยจนกว่าจะมีตัวนี้มา พอตัวนี้มาปุ๊บรากมาแล้วเห็นไหมเนี่ย เริ่มรากมาแล้ว เออมันก็มีโอกาสตอนได้หลายแบบ เออก็เนี่ยเห็นไหมเนี่ยตอนมันตอนอย่างเงี้ยจริงๆถ้าจะให้สวยนะกิ่งที่เราจะตอนเนี่ย ควรจะมีรากอากาศแต่บางทีมันไม่มีหรอกเขาตอนไปเลยแล้วก็มันมาทีหลังเห็นไหมก็จะอย่างเงี้ยพออย่างงี้มีมาอย่างเงี้ยปุ๊บก็จะมี ก็จะมีอ่า รากมาตามที่นี่คือขั้นตอนถ้าเราเริ่มต้นเลยตั้งแต่ เริ่มกระชากยอด จนกว่าจะสำเร็จตัดได้โดยประมาณใช้เวลาหนึ่งเดือนไหมสองเดือนไหมหรือยังไง
ประมาณสองสามเดือนสามเดือนน่ะได้
ถ้าจะให้สวยต้องสามเดือน
ต้องสามเดือนรอลากรอ
หลังจากกระชากยอดไปแล้วนะ
ฮะ รอลากแกหน่อยนึง
อ่าโอเคอันนี้คือขั้นตอนการผลิตกิ่งพันธุ์ที่นี่เราจะมาดูนะว่าอ่ากิ่งพันธุ์ของพี่สำราญเนี่ยมันมีสองแบบแบบที่หนึ่งคือกิ่งเดียวแหละแต่มีรากเต็มเลยกับกิ่งฝอยๆมันมาได้อย่างไรเอาอธิบายที นี่อย่างเนี้ยทำไมมีกิ่งเดียวแล้วมันออกราก ปกตินะความรู้สึกของลุงนะลุงกลมเนี่ยยังมองว่ามันต้องมีหน่อใหม่แทงก่อนมันถึงจะมีรากแต่อันนี้ทำไมมันมีรากที่นี่
อันนี้มันมีรากเก่ามันยังไม่แก่แล้วเลยไม่ได้ตัดไปรากมันยังขาวอยู่มันตอนที่หลังอ่ะ
อ๋ออันนี้คือรากอากาศมีใช่ไหมแบบนี้มีรากอากาศใช่ไหมถึงที่
มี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 รากอากาศแต่ที่นี่ว่ามันมันมันเป็นไผ่ชุดหลังอ่ะ
อ๋อคือ
เป็นเป็นเป็นหน่อที่ หน่อสุดท้ายของปีอ่ะ
คือแม้ว่าที่นี่แม้ว่าไม่มีหน่อใหม่แซมออกมาในถุงมันก็สามารถจะมีรากแบบนี้ได้ด้วยเพราะว่าที่นี่ความชื้นอาจจะดีแล้วก็เขามีรากอากาศเห็นไหมพอเราเราตัดมาลงถุงมันก็จะเจอกิ่งเดียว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 อยู่ในถุงซึ่งพี่สำราญบอกว่ามีคนชอบแบบนี้เยอะเหรอ
ใช่ต้นมันใหญ่
อ๋อต้นมันใหญ่กิ่งมันใหญ่
เขาเขาคงคิดว่าแบบว่าแบบว่าถ้ามันแตกหน่อ หน่อไม้ขึ้นมาหน่อมันก็จะใหญ่อ่ะ
เออเออใช่ครับ นี่คือกิ่งเดียวดูกิ่งเขาเบิ่มเลย เอานี่ เห็นไหมราก รากเพียบเลย นี่คือแบบที่ คนนิยมนะก็กลุ่มหนึ่งอะอาจจะว่าคนทั้งหมดเลยกลุ่มหนึ่ง แล้วอีกอย่างหนึ่ง ท้องตลาดทั่วไปมันไม่มีเห็นเนาะมันไม่ได้เป็นแบบนี้พูดง่ายนะส่วนใหญ่เราจะเห็นฝอยๆกัน นะก็แล้วแต่คนชอบ
หน่อใหญ่ด้วยถ้าหน่อเล็กมันก็กิ่งมันก็มันจะไม่ฝอยนะแต่มันก็จะเล็กลงมาหน่อยนึง
เออ อ่ามันมันจะเล็กพูดง่าย
ใช่มันจะเล็กแต่ทีนี้ว่ามันก็ไม่เล็กถึงขนาดว่าฝอยอ่ะ
อ่าถ้าหนอประเภทใกล้ๆสามนิ้วครึ่งสี่นิ้วด้วยโอ้โหคงจะเป้งเลย
โอ้ย ใช่ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยในกิ่งฝอยก็คือว่าเขาตอนกิ่งแล้วมันมาแซมทีหลังไง มีหน่อแซมนี่อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยไหมนี่นี่จะเป็นหน่อฝอยก็คือตอนนี้ไปอีกทีหนึ่งนะแล้วมันแซมขึ้นมานี่นี่เห็นไหม มันก็มีสองสามอันอยู่ในถุง นะแล้วการตัดยอด การตัดยอด พี่จะตัดตอนเป็นหน่อไม้
ใช่
สวนอื่นเขาอาจจะตัดตอน
ตอนเนี้ยค่ะบางผมเห็นบางสวนก็ตัดที่ที่เห็นในคลิปนะเขาจะตัดต้นต้นที่ว่าต้นแก่
อ่า ต้นแก่ เออนี่ต้องอธิบายให้ชัด
ๆเออ
คือถ้าเมื่อไหร่ตัดต้นแก่ถามว่า กิ่งที่ออกมามันจะเหมือนมีน้ำเลี้ยงน้อย ความสมบูรณ์อะไรมันก็ไอ้กิ่งที่ออกมามันจะฝอย
ใช่เป็นฝอย
มันเป็นฝอย
มันกิ่งกิ่งมันจะเล็กอ่ะ
กิ่งมันจะเล็กของที่นี่เขาจะทำไม่เหมือนกันคือเขาจะทำตอนมีหน่อ กระชากหน่ออ่อนแต่มันก็มีข้อเสีย
คือ
ข้อเสียคืออะไร
ถ้าฝนชุกๆมันจะเน่า
พี่แก้ยังไง
ก็อย่างลุงกลมบอกอะใช้ขวดหุ้ม
อ่าถ้าใช้ขวดใช้ถุงนะถ้าเกิดเราจะแก้เราละเอียดนะอ่ามาอธิบายหน่อยนี่นี่นี่อย่างนี้นะนี่อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้นะเนี่ยถ้าฝนชุกนะ หนอเนี่ยมันมีโอกาสน้ำมันเข้าพอเข้าปุ๊บเนี่ยมันอาจจะเน่าเลยก็ได้ ถ้าฝนชุกนะแต่ถ้าฝนไม่ชุกไม่เป็นไร
คือมันต้องใช้ขอคมๆอ่ะ
อ่า
คมมากๆอ่ะถ้าถ้าทำไม่คมมันก็จะช้ำ มันช้ำมันทำให้เน่าง่าย เออถ้าขอคมๆมันก็ไม่ค่อยมันก็ไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่
เออเออ เออวิธีแก้ก็คือใช้อย่างว่าหุ้มซะไม่ให้น้ำเข้าก็จบแล้วแต่ก็ต้องพูดง่ายทำงานละเอียดอะนะ อ่านี่คือวิธีการของการผลิตกิ่งพันธุ์ที่นี่ เอ้าเราไปดูหน่อยหน้าตากิ่งพันธุ์อ้วนกับไม่อ้วนเป็นยังไง เอาละเอียดหน่อยตัวอย่างตัวอย่างที่อ้วนกับฝอยอ่ะอ้วน
นี่อ้วน
อ๋อแบบนั้นเลยนี่เห็นไหมรากก็มีใหญ่กว่านิ้วโป้มือเท่ากับนิ้วโป้มืออ้วนแต่พี่ว่าคนชอบกันใช่ไหมเพราะว่าที่นี่มันทำแบบนี้แล้วก็มันแตกต่างจากที่อื่นพูดง่ายนะ
นี่ ใช่ใช่คือคน เขาว่ามันใหญ่ดี
เออแต่ก็มีฝอยๆเหมือนกันอย่าจะเอาอ้วนทั้งหมด
มีมันก็มีไอ้ฝอย
มีเหมือนกันนี่นี่เอาตัวอย่างหน่อยเพราะว่ามันก็มีบ้าง ที่เราจะเอาทั้งหมดมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกนะแต่ผมว่าน่าจะเกินครึ่งนะของพี่เนี่ย นี่แบบนี้ก็จะมีแซมออกมาแบบนี้ก็ได้
นี่ มัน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 จะเป็นที่ที่หนอที่เราตัดยอดอะว่าถ้าหนอเล็กจริงว่าจะคล้ายๆแบบนี้
มันจะมีแซมออกมา
ใช่
อ่าให้เห็นชัดเจนแล้วครับแต่ว่านี่มีความแตกต่างที่นี่จะมีกิ่งใหญ่ด้วยซึ่งปกติทั่วไปนะไม่ค่อยเจอนะมาเจอของสวนพี่สำราญนี่แหละเพราะเขาเล่นหนออ่อนนี่ อ่าโอเคนะครับนี่คือการผลิตกล้าพันธุ์ อ่าทีนี้กล้าพันธุ์ของพี่สำราญอ่าเขามีเขามีนี่เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังข้างหลังเดี๋ยวเพื่อคนไหนนะขอโทษฮะ อ่านี่เขามีไอ้นี่ด้วยอ้าว นี่คือเขาเป็นสวนไผ่ซางหม่นลุงสำราญเบอร์นี้แต่พูดเบอร์ด้วยเผื่อคนไม่ได้อ่านตรงนี้เอาพูดเบอร์หน่อยเอากลับหันกลับมาเบอร์ของพี่สำราญ
เบอร์ศูนย์แปดสี่เก้าสองสามสี่แปดเจ็ดหกและอีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์แปดหนึ่งสองเก้าห้าเจ็ดห้าสามหก
บอกหน่อยราคาถ้ามีคนรายใหญ่ๆจะมาซื้อกันหลักพันขายยังไง
ก็ ถ้าขายถ้าจะ
หลักพันเลย
เยอะๆก็เดี๋ยวเราเรามาคุยกัน
นะแต่
แต่ไม่แต่ไม่ไม่แพงเท่าก็ขายปลีก
อ่าอ่าใช่แต่ว่าคือถ้าปกติส่วนใหญ่ถ้าปีกๆซื้อสามต้นห้าต้นสิบต้นขำๆนี่
ขายห้าห้าสิบบาท
ที่นี่ ห้าสิบบาทแล้วก็จะลดมาตามส่วนเรื่อยๆหลักร้อยก็
อ่าถ้าถ้าถ้าเยอะก็ลดไปเรื่อยๆ
อ่าอ่าอ่า โอเคโอเคอันนี้ก็เท่าที่เราเราฟังมาว่าก็มีคนออเดอร์แล้วล่ะพูดง่ายนะ
มีแล้วมีแล้ว
เออโอเคอ่าขอบคุณนะครับในการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ